สวัสดีครับคุณผู้ฟัง Starlink ดาวเทียมอินเทอร์เน็ตของอีลอน มัสก์กว่า 6,000 ตัวถูกลักลอบส่งเข้าอิหร่านแบบลับสุดยอด โดยรัฐบาลสหรัฐเป็นคนซื้อเอง แต่สุดท้ายอิหร่านก็จับได้ แถมยังตัดสัญญาณ Starlink ทิ้งอีก 40,000 จุด และที่สำคัญกว่านั้น ท่ามกลางวิกฤตนี้ อิหร่านกลับเปิดตัวดาวเทียมเรดาร์สอดแนมรุ่นแรกที่ผลิตเองในประเทศ ถ่ายภาพได้แม้ฝนตก เมฆบัง หิมะปกคลุม เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากวิกฤตใหญ่ในอิหร่านครับ ปลายเดือนธันวาคม 2025 ต่อเนื่องถึงมกราคม 2026 เกิดการประท้วงระลอกใหญ่ คนอิหร่านออกมาเดินขบวนทั่วประเทศทั้ง 31 จังหวัด สาเหตุหลักก็คือเศรษฐกิจย่ำแย่ ข้าวของแพง เงินเฟ้อพุ่งสูง ค่าเงินเรียลร่วงหนักพ่อค้าในตลาดใหญ่แกรนด์บาซาร์ของเตหะราน นัดหยุดค้าขาย นักศึกษาก็ออกมาร่วมด้วย สถานการณ์ลุกลามเร็วมาก ข้อมูลจากรายงานของ House of Commons Library ของสภาอังกฤษระบุว่า การประท้วงรอบนี้เริ่มวันที่ 28 ธันวาคม 2025 และขยายตัวเป็นวงกว้างภายในไม่กี่วัน สถาบัน ISW ของสหรัฐประเมินว่า จุดสูงสุดของการประท้วงอยู่ราววันที่ 7-8 มกราคม 2026 และวันที่ 8 มกราคม 2026 ทางการอิหร่านก็ตัดสินใจปิดอินเทอร์เน็ตทั่วประเทศ ข้อมูลจาก Chatham House สถาบันวิจัยชื่อดังของอังกฤษ เรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นการปิดอินเทอร์เน็ตที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก ประชาชนราว 92 ล้านคนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่ใช่แค่โซเชียลมีเดียนะครับ แต่ระบบโทรศัพท์ ระบบธนาคารออนไลน์ ระบบซื้อขายหุ้น แม้แต่เครือข่ายอินทราเน็ตภายในประเทศอิหร่านเองก็ถูกตัดด้วย Cloudflare ซึ่งเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตรายใหญ่ บันทึกว่าปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตในอิหร่านร่วงลง 98.5%ภายในแค่ 30 นาที หลังจากเริ่มปิด รัฐมนตรีสื่อสารของอิหร่านยอมรับว่าการปิดอินเทอร์เน็ตทำให้เศรษฐกิจเสียหายวันละ 35.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ยอดขายออนไลน์ตกลงไป 80%ถ้าเนื้อหาแบบนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจกันสักนิดนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลย ทีนี้ Starlink ก็เข้ามามีบทบาทตรงนี้แหละครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก Starlink คือระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมของบริษัท SpaceX ที่อีลอน มัสก์เป็นเจ้าของ มันทำงานโดยรับสัญญาณจากดาวเทียมหลายพันดวงที่โคจรรอบโลก ผ่านจานรับสัญญาณขนาดเล็ก เรียกว่า Starlink Terminal ข้อดีของมันคือไม่ต้องพึ่งโครงสร้างอินเทอร์เน็ตภาคพื้นดิน ดังนั้นถึงรัฐบาลจะตัดอินเทอร์เน็ต แต่ถ้ามี Starlink Terminal ก็ยังต่อเน็ตได้ เปรียบเหมือนคุณมีประตูลับเชื่อมต่อกับโลกภายนอก โดยไม่ต้องผ่านด่านตรวจของรัฐบาลเลย แล้ววันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2026 หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ของสหรัฐก็ปล่อยข่าวช็อกวงการออกมา ข้อมูลจาก Wall Street Journal ที่ถูกอ้างถึงโดยสำนักข่าวหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็น Israel Hayom Times of Israel หรือ Teslarati ระบุตรงกันว่า รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลักลอบส่ง Starlink Terminal ประมาณ 6,000 ตัวเข้าอิหร่านในเดือนมกราคม
2026 เพื่อช่วยผู้ประท้วงให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ต นับเป็นครั้งแรกที่สหรัฐส่ง Starlink เข้าอิหร่านโดยตรง กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเป็นคนจัดซื้อ terminal เกือบ 7,000 ตัว ส่วนใหญ่ซื้อในเดือนมกราคม โดยโยกเงินมาจากงบสนับสนุน VPN ในอิหร่าน ซึ่ง VPN ก็คือเครื่องมือช่วยหลบการบล็อกเว็บไซต์ แต่ VPN ทำงานได้ก็ต่อเมื่อยังมีอินเทอร์เน็ตอยู่ พอตัดทั้งระบบ VPN ก็ใช้ไม่ได้ เปรียบง่ายๆ เหมือนมีกุญแจลับเข้าบ้าน แต่บ้านทั้งหลังถูกรื้อไปแล้ว กุญแจก็ไร้ประโยชน์ ข้อมูลจากอิสราเอลฮายอมรายงานเพิ่มว่า นางโมรานัมดา อดีตหัวหน้าสำนักตะวันออกกลางของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ เคยเขียนบันทึกถึงรัฐมนตรีมาโกรูบิโอตั้งแต่สิงหาคม 2025 เร่งให้ส่ง Starlink เข้าอิหร่าน เพราะเธอมองว่า VPN ไร้ประโยชน์เมื่ออินเทอร์เน็ตถูกตัดทั้งระบบ ส่วนตัวประธานาธิบดีทรัมป์นั้น รายงานบอกว่ารับทราบเรื่องการลักลอบส่ง แต่ไม่ชัดเจนว่าสั่งการเองหรือไม่ ทรัมป์เคยโพสต์ใน Truth Social ช่วงประท้วง เรียกร้องให้คนอิหร่านประท้วงต่อ และบอกว่าความช่วยเหลือกำลังจะมาถึง
แต่อิหร่านไม่ได้นิ่งเฉยครับ ข้อมูลจากไอรานวายซึ่งเป็นสื่ออิสระเกี่ยวกับอิหร่านรายงานว่า นักวิจัยด้านความปลอดภัยไซเบอร์ชื่ออาเมียราชิดี จากองค์กรมีอานกรุ๊ป ตรวจพบว่าอิหร่านใช้เครื่องรบกวนสัญญาณระดับทหารแจม Starlink จนสัญญาณหายไป 30-80%ขึ้นอยู่กับพื้นที่ ข้อมูลจาก Rest of World สื่อเทคโนโลยีระดับสากล ชี้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีรัฐบาลสามารถรบกวนสัญญาณ Starlink ได้ในระดับนี้ ก่อนหน้านี้รัสเซียเคยพยายามแจม Starlink ในยูเครน แต่ SpaceX อัปเดตซอฟต์แวร์แก้ปัญหาได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง แต่ในอิหร่านครั้งนี้ยังไม่มีการแก้ไขจาก SpaceX ออกมา ข้อมูลจาก Middle East Monitor และ Al Jazeera รายงานเพิ่มว่า ทางการอิหร่านประกาศตัดสัญญาณ Starlink ได้ถึง 40,000 จุดเชื่อมต่อ ยึด terminal ได้อีกจำนวนหนึ่ง โดยจัดให้เป็นอุปกรณ์จารกรรมและก่อวินาศกรรม การครอบครอง Starlink ในอิหร่านมีโทษจำคุก 6 เดือนถึง 10 ปี เจ้าหน้าที่ยังบุกค้นบ้านเรือนและดาดฟ้าเพื่อหาจานรับสัญญาณอีกด้วย ทีนี้มาถึงอีกเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับ คือดาวเทียมเรดาร์ของอิหร่าน ท่ามกลางวิกฤตนี้ อิหร่านกลับเดินหน้าโปรแกรมอวกาศเต็มกำลัง ข้อมูลจาก Press TV และ Tasnim News Agency ของอิหร่านรายงานว่า นายฮัสซัน ซาลาริเย หัวหน้าสำนักงานอวกาศอิหร่าน เปิดเผยว่ากำลังพัฒนาดาวเทียมเรดาร์ถ่ายภาพ 2 รุ่น คือ RAD-1 และ RAD-2 RAD-1 ใช้เทคโนโลยี SAR หรือ Synthetic Aperture Radar เรดาร์รูรับแสงสังเคราะห์ ถ่ายภาพได้ความละเอียดดีกว่า 50 เมตรต่อพิกเซล ตอนนี้อยู่ในขั้นประกอบขั้นสุดท้าย จะเปิดตัวเร็วๆนี้ ส่วน RAD-2 ความละเอียดดีกว่า 20 เมตรต่อพิกเซล ยังอยู่ระหว่างพัฒนา คาดว่าจะเปิดตัวในอีกไม่กี่ปี ทำไมดาวเทียมเรดาร์ถึงสำคัญ ผมขออธิบายให้เห็นภาพนะครับ ดาวเทียมถ่ายภาพทั่วไปใช้กล้อง optical คือถ่ายด้วยแสงที่ตามองเห็น เหมือนกล้องถ่ายรูปขนาดยักษ์บนอวกาศ ปัญหาคือถ้ามีเมฆ ฝน หมอก หรือฝุ่นทราย กล้องผู้นี้ก็ตาบอด แต่ดาวเทียมเรดาร์ SAR ใช้คลื่นไมโครเวฟในย่าน X-band ยิงลงพื้นดิน แล้ววัดคลื่นสะท้อนกลับ จากนั้นประมวลผลสร้างภาพ คลื่นไมโครเวฟทะลุเมฆ ทะลุฝน ทะลุฝุ่น แม้หิมะปกคลุมก็ถ่ายได้ แถมทำงานได้ทั้งกลางวันกลางคืน ข้อมูลจาก Caspian Close อธิบายว่า ดาวเทียม SAR รองรับทั้งการติดตามสิ่งแวดล้อม การจัดการที่ดิน การประเมินภัยพิบัติ และแน่นอนด้านความมั่นคง สลาลีเยบอกว่าเทคโนโลยีนี้จะเพิ่มขีดความสามารถด้านการถ่ายภาพของประเทศอย่างมหาศาล เมื่อเทียบกับระบบ optical อย่างเดียว เปรียบง่ายๆ ถ้าดาวเทียม optical เหมือนคนมองด้วยตาเปล่า ดาวเทียมเรดาร์ SAR ก็เหมือนคนที่มีแว่นมองทะลุกำแพง ไม่ว่าสภาพอากาศจะเลวร้ายแค่ไหนก็เห็นหมด ต้องบอกตรงๆว่าความละเอียด 50 เมตรของ RAD-1 ถ้าเทียบกับมาตรฐานโลกยังห่างจากแนวหน้าอยู่ บริษัทเอกชนอย่าง IESY จากฟินแลนด์ มีดาวเทียม SAR ความละเอียดระดับ 1 เมตร แต่สิ่งสำคัญคืออิหร่านทำได้ด้วยตัวเอง ท่ามกลางมาตรการคว่ำบาตรจากตะวันตก ซึ่งแค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้ว แล้วยังไม่หมดนะครับ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2026 อิหร่านยังส่งดาวเทียมจามจำหนึ่งขึ้นวงโคจรค้างฟ้าสำเร็จ ข้อมูลจากทัสนิมนิวส์และเมนิวส์เอเจนซี่ของอิหร่านรายงานว่า ดาวเทียมนี้ถูกส่งจากฐานปล่อยไบโคนูในคาซัคสถาน ใช้จรวดโปรตอน M ของรัสเซีย เป็นดาวเทียมของสถานีโทรทัศน์แห่งชาติอิหร่าน จะอยู่ในวงโคจรสูง 36,000 กิโลเมตร ตำแหน่ง 34 องศาทิศตะวันออก เพื่อรักษาสิทธิ์ในตำแหน่งวงโคจรตามกฎของ ITU สหพันธ์โทรคมนาคมนานาชาติ เพราะถ้าไม่ส่งดาวเทียมไปจอดภายในเวลาที่กำหนด สิทธิ์ก็หมด ทัสนิมเรียก strategy การใช้จรวดรัสเซียว่าเป็นการเดินหมากที่ชาญฉลาด เพราะอิหร่านยังไม่มีจรวดขนาดใหญ่พอส่งดาวเทียมไปวงโคจรค้างฟ้าเองได้ แต่ไม่ยอมรอเลือกใช้จรวดรัสเซียไปก่อน ขณะพัฒนาจรวดตัวเองควบคู่ไปด้วย ตรงนี้สะท้อนความร่วมมืออิหร่านรัสเซียในด้านอวกาศที่ลึกซึ้ง ทีนี้มาวิเคราะห์กันครับ เรื่องนี้สะท้อนหลายอย่าง อย่างแรกเราเห็นสงครามเทคโนโลยีที่ชัดเจน สหรัฐใช้ Starlink เป็นเครื่องมือสนับสนุนสิ่งที่เรียกว่าเสรีภาพอินเทอร์เน็ต ส่ง terminal เข้าอิหร่านช่วยผู้ประท้วง อิหร่านตอบโต้ด้วยการแจมสัญญาณระดับทหาร ยึดอุปกรณ์ แล้วยังเร่งพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของตัวเอง มันเหมือนเกมหมากรุกที่ทั้งสองฝ่ายเดินหมากตอบโต้กันไปมา
อย่างที่ 2 เรื่อง Starlink ครั้งนี้พิสูจน์ว่าอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมไม่ได้เป็นอาวุธที่ยิงไม่เข้าอย่างที่หลายคนคิด อิหร่านทำในสิ่งที่รัสเซียทำไม่สำเร็จในยูเครน คือรบกวนสัญญาณ Starlink ได้ในระดับที่ใช้งานไม่ค่อยได้
ข้อมูลจาก Tech Policy Press วิเคราะห์ว่า อิหร่านใช้ทั้งการรบกวนคลื่นวิทยุ การหลอก GPS และการบังคับใช้กฎหมายจับกุมผู้ครอบครอง เป็นยุทธศาสตร์หลายชั้น อย่างที่ 3 ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ความสามารถทางเทคโนโลยีของอิหร่านไม่ธรรมดา พัฒนาดาวเทียมเรดาร์ซาได้ด้วยตัวเอง ท่ามกลางคว่ำบาตรหนัก ส่งดาวเทียมค้างฟ้าสำเร็จ แจมสัญญาณ Starlink ได้ ทั้งหมดนี้แสดงว่าประเทศที่มีฐานวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่ง สามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้ แม้จะใช้เวลานานกว่า อย่างที่ 4 สำหรับมุมเราในฐานะผู้ติดตามข่าว เรื่องนี้สอนว่าอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมกลายเป็นเครื่องมือภูมิรัฐศาสตร์ไปแล้ว ไม่ใช่แค่บริการเชิงพาณิชย์ เราเห็นบทบาทของ Starlink ในยูเครน ตอนนี้ก็เห็นในอิหร่าน คำถามใหญ่คือ ใครจะเป็นคนควบคุมท้องฟ้า และกฎกติกาจะเป็นอย่างไร เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ในยุคที่เทคโนโลยีอวกาศกลายเป็นสมรภูมิใหม่ ประเทศที่พึ่งพาตัวเองได้ทางเทคโนโลยี ย่อมมีอำนาจต่อรองสูงกว่าเสมอ อิหร่านไม่ได้แค่ตอบโต้ แต่กำลังสร้างระบบนิเวศอวกาศของตัวเอง ตั้งแต่ดาวเทียมเรดาร์สอดแนม ดาวเทียมค้างฟ้า ไปจนถึงกลุ่มดาวเทียมสื่อสาร โดยมีรัสเซียเป็นพันธมิตรสำคัญ ขณะที่สหรัฐก็ใช้เทคโนโลยีอย่าง Starlink เป็นเครื่องมือในเกมภูมิรัฐศาสตร์ มาสรุปกันครับ 1. Wall Street Journal รายงานเมื่อ 12 กุมภาพันธ์ 2026 ว่า รัฐบาลสหรัฐลักลอบส่ง Starlink Terminal ราว 6,000 ตัวเข้าอิหร่าน กระทรวงการต่างประเทศซื้อเกือบ 7,000 ตัว โยกเงินจากงบ VPN ทรัมป์รับทราบแต่ไม่ชัดว่าสั่งเอง 2. อิหร่านตอบโต้ด้วยการแจมสัญญาณ Starlink ด้วยเครื่องรบกวนระดับทหาร สัญญาณหายไป 30-80%ตัดการเชื่อมต่อ 40,000 จุด ยึดอุปกรณ์ที่ลักลอบนำเข้า 3. อิหร่านเปิดตัวดาวเทียมเรดาร์ RAD-1 ใช้เทคโนโลยี SAR ความละเอียด 50 เมตร ถ่ายภาพได้ทุกสภาพอากาศ อยู่ในขั้นประกอบสุดท้าย และ RAD-2 ความละเอียด 20 เมตร อยู่ระหว่างพัฒนา 4. อิหร่านส่งดาวเทียมจามเอแจม 1 ขึ้นวงโคจรค้างฟ้าสำเร็จ โดยจรวดโปรตอน M ของรัสเซีย เพื่อรักษาสิทธิ์ในตำแหน่งวงโคจร 5. ทั้งหมดนี้สะท้อนสงครามเทคโนโลยีอวกาศระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือภูมิรัฐศาสตร์เต็มตัว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมเคนคนนี้ต้องขออภัย ผมทิ้งท้ายด้วยคำนี้ครับ ท้องฟ้าไม่มีพรมแดน แต่เทคโนโลยีมีเจ้าของ ประเทศไหนลงทุนวันนี้ ประเทศนั้นจะนำโลกพรุ่งนี้ สวัสดีครับ